เหนื่อยหน่อยนะครับพี่ๆสู้ๆนะครับ
โอเคไหมคะ เริ่มเลยนะ อ่ะเริ่มเลย
ครับ
เป็นไงคะที่ถึงเมืองไทยไหมคะลูก
คิดถึงเมืองไทยมากเลยครับเพราะว่าไม่ได้กลับไทยเป็นจริงๆจังๆมาปี2 ปีแล้วครับแล้วก็รอบนี้กลับมาได้มีโอกาสมาเปิดตัวหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆๆๆๆเลยครับนอกจากจะเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตแล้วแล้วก็ยังเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างใกล้ตัวมากๆเลยครับดังนั้น ค่อนข้างที่ภาคภูมิใจมากๆที่จะนำเสนอหนังเรื่องนี้ครับ
โอ้ยหลังจากนั้นก็คือมาแฟนมีตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครั้งก่อนคือแฟนมีตครับผมนานมากเหรอ
คิดถึงแค่ไหนคิดถึงแค่ไหนเป็นแฟน
คิดถึงมากเลยครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมกลับเหมือนกลับมาพักร้อนแป๊บหนึ่งเราก็ต้องกลับไปเพราะรีบกลับไปมากๆเพราะว่ามีงานต่อครับ ก็รู้สึกว่าได้กลับมาไทยมันก็กลับบ้านอะนะครับพี่มันเหมือนแบบทุกอย่างมันอุ่นใจไปหมดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆเองหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวทุกคนก็ ต้อนรับดีมากๆแล้วก็ด้วยความที่เรากลับมาพักรอบที่แล้วครับหรือว่ากลับมาแฟนมีตทุกๆครั้งทุกคนก็จะให้ความเป็นส่วนตัวมากๆแบบไม่มีคนมารบกวนหรือว่าอะไรคือเหมือนทุกคนเข้าใจมากๆเลยครับว่าอยากให้นายพักผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนายรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่สำหรับนายนะมันซาบซึ้งมากเลย
แสดงว่าครั้งนี้ก็จะมาทำงานด้วยพักผ่อนด้วย
ใช่ครับก็สำหรับนายไม่ว่ากลับไทยมากลับมาทำงานหรือว่ากลับมาพักผ่อนจริงๆเรามันก็เหมือนเป็นการพักผ่อนไปในตัวครับเพราะว่ายังไงนายก็ได้เจอคุณแม่ได้เจอแฟนๆได้เจอน้องหมา ก็เป็นอะไรที่ happy มากๆเลยครับ
แสดงว่าครั้งนี้กลับไปอยู่ไทยนานเหมือนเดิม
รอบนี้จะบินไปไปมาๆครับเพราะว่าอย่างที่จริงก็ยังจะมีเรื่องของการถ่ายทำเรียลิตี้อยู่ตลอดแล้วก็ยังมีเรื่องของ การทำงานวันเกิดแล้วก็การทำเพลงครับดังนั้นก็ส่วนใหญ่ traveling จะเป็นไปไปกลับกลับ
กับหนังนะคะเป็นยังไงบ้าง spoil อะไรยังไงได้บ้างไหมคะลูก
นายดูเรื่องหมดแล้วครับก็ดู detail หมดแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เริ่มถ่าย ใช่แต่ว่า detail ทุกอย่างเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ spoil เพราะว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง sensitive หมายถึงว่า เกี่ยวกับคนนะครับด้วยความที่มันเกี่ยวกับ คนที่เรารัก spoil ได้ว่าเป็นเรื่องของ ตัวหลักแล้วก็เกี่ยวกับคนที่ตัวหลักรักซึ่งเป็นคนใกล้ตัวมากๆดังนั้น ไม่ค่อยอยาก spoil เยอะเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูกันเองแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ รับถึงความรู้สึกของตัวละครจริงๆ
ถ้าสมมติเกิดพี่ถามว่าถ้าในตัวเราเองบทบาทเนี้ยมันยากแค่ไหนมันท้าทายอาจจะไม่ต้องบอกนะว่าเราเล่นเป็นอะไร
ครับ ยากมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างแรก ด้วยตัวที่ตัวหลักอะครับ ตัวพระเอกเองเขา อาชีพ พลิกเลยครับไม่ได้เหมือนนายเลยแบบเลยแล้วก็ ใช่แล้วก็อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ ตัวนายเองก็ไม่เคยมีโอกาสไปแตะแม้แต่นิดเดียวเลยครับ ใช่แล้วก็ ความยากอย่างหนึ่งก็คือ เป็นบทที่ ตรงกับนายมากๆดังนั้นการที่นายจะเอาตัวเองเข้าไปเล่นจริงๆอะครับมันเลยจะทำให้เกิดความ บางทีก็อาจจะเกิดความสับสน หรือว่าบางทีอาจจะเกิดความที่มัน sensitive เกินไปเข้าไปแล้วออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหลาย ๆ จุดของหนังเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของ การจากลาครับผม ดังนั้นมันก็จะมีความยากตรงที่เราเข้าไปจะออกยังไง หรือว่าเราพยายามที่จะสื่อสารความเป็นตัวละครให้คนดู เข้าใจได้ยังไงครับ
กดดันไหมเพราะว่าความยากมันเพิ่ม
คือกดดันมากเลยพี่ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกด้วยครับ แล้วก็บทยากมากๆ เป็นบทนำด้วยครับ แล้วก็อาชีพของตัวละครหลัก เป็นอาชีพที่เราจำเป็นจะต้องเข้าไปเรียนรู้จริง ๆ
เคลียร์คิวเตรียมสำหรับบทนี้เลย
ครับผมก็เคลียร์คิวไว้เพราะว่าบอกกับบริษัทไว้แล้วครับว่าถ้าสมมติเริ่มถ่ายก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายทำน้องอยากที่จะกลับมาแล้วก็ไปเรียนรู้อาชีพนี้จริง ๆ ครับเพราะว่านายอยากทำให้ทุกอย่างมันเป็น จริงไปหมดแบบไม่เสมือนจริงอะครับ อยากให้มันเป็นจริง ให้ทุกคนได้เห็นว่า ชีวิตของตัวละครมันเป็นยังไงจริง ๆ ครับ คิดว่าถ่ายที่ไทยครับ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ครับ ครับ
ที่นายได้แบบว่าถ่าย ที่ไทยด้วยนะ
ใช่ครับ เป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกเลยครับ ที่ไทยที่จีนเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ ครับ
แสดงว่าวันที่เรารู้ว่าเราจะได้เล่น
ตกใจเหมือนกันครับ เพราะว่า วันนั้นที่ได้รู้ว่าจะได้เล่นหนังเรื่องนี้ครับ เป็น ตอนกลางคืนครับ ดึกมากแล้วก็พี่หลิวโทรมาบอกว่า อยากให้มาแสดงนะ แล้วก็ พูดคุยกันเรื่องบทละครแล้วก็เรื่องของตัวเนื้อเรื่องเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็วันนั้นก็ช็อกเหมือนกันครับว่าไม่คิดว่าจะได้เล่นหนัง ครับ
วันเกิดมาดีกว่า
ครับ
เตรียมพร้อมเตรียมอะไรให้กับตัวเองไหมครับ
อ๋อ ก็ดีครับวันเกิดก็เราก็ทำเป็น อะไรที่ทำทุกปีครับผมก็เป็นงานวันเกิดแล้วก็เดี๋ยวจะไปอยู่ที่หนานจิงก็จะเป็น มีการร้องเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็นการ celebrate จริงๆแล้วงานวันเกิดอะครับทุกปีที่จัดขึ้นนายไม่ได้ celebrate ให้ตัวเองครับนายอยากให้เป็นการ celebrate ให้กับแฟนๆครับผมเพราะว่าหลายๆอย่างเองจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแต่ว่าด้วยความที่นายอยากให้ปีนึงมันมีครั้งเดียวแล้วก็เป็น กิจกรรมที่ค่อนข้างพิเศษมากที่นายกับแฟนๆจะได้ใกล้ชิดกันนะครับนายก็เลยบอกทีมงานไว้ว่างานวันเกิดทุกปีเนี่ยอยากให้มันเป็นการตอบแทนแฟนคลับมากกว่าตอบแทนนายเพราะว่านายรู้สึกว่านายจะไปสังสรรค์ที่ไหนก็ได้แต่ว่าการที่นายจะได้มาอยู่กับแฟนๆนะครับมันปีละครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับนายก็เลยบอกว่าอยากทำทุกอย่างให้แฟนๆได้ใกล้ชิดกับนายมากที่สุดครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ถามได้ ดูยังเด็ก
เข้า26แล้วครับ
โอ้ย ยังเด็กอยู่เลย26
ครับ26แล้วครับ
ถ้าขอพรได้ แบบเลข26อยู่
อยากขอให้ พูดออกมามันจะไม่เป็นจริงนะครับ
สมมติเผื่อแบบ
สมมติ อยากให้ คนรอบตัวเองหรือว่าอยากให้เพื่อนๆเองหรือว่าอยากให้แฟนๆทุกคนพี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับเพราะว่า2 3 4 ปีนี้ที่ผ่านมา ทำงาน ด้วยตัวเองอะครับมันเรียนรู้อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆๆๆๆเลยครับคือ ไม่ว่าจะมีเงินมีงานมีอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีมันก็ไปต่อไม่ได้ครับดังนั้นรู้สึกว่าสุขภาพเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยครับอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยากให้ทุกๆวันของทุกคนมีแต่ความราบรื่น
พอ26แล้วเริ่มคิดถึงสุขภาพ
เราอะ ใช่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 เพราะว่าแต่ก็ต้องยอมรับแหละครับในช่วงที่เรา อายุมากขึ้น ครับผมมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างตามมาเนาะ ครับ
เห็นมีแต่งเพลงด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ เพิ่งปล่อย teaser ไปเมื่อวานแล้วก็เป็นเพลงที่ทำมาให้ทุกคนครับเป็นเพลงที่พูดถึงเกี่ยวกับความเป็นตัวเองเพราะว่านายตั้งแต่ไหนแต่ไรนะก็จะสนับสนุนความเป็นตัวเองมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับไม่อยากให้ทุกคนเป็นตัวเองแบบไม่อยากให้ทุกคนมีชีวิตเพื่อคนอื่นครับไม่อยากให้ทุกคนเป็นตัวเองจริง
ก็เลยแต่งเพลงเอง
ๆใช่ครับอาจจะไม่ได้แต่งเองแต่ว่า ตั้งแต่ต้นจนจบนายก็พยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด
สุดท้ายค่ะมีอะไรอยากบอกแฟนๆ
อยากบอกแฟนๆว่าขอบคุณที่สนับสนุนมาตลอดครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ไม่ต้องห่วงนายนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่านายจะเหนื่อยไม่ต้องห่วงว่านายจะป่วยหรืออะไรก็แล้วนายพยายามทำให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงที่สุดแต่ว่านายอยากให้ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้พูดคุยกันทุกวันเนาะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ทุกวันมีแต่ความราบรื่นครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็ นายหวังว่าผลงานทุกชิ้นของนายจะทำให้ทุกคนยิ้มได้แล้วก็มีความสุขแล้วก็หวังว่านายจะเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของทุกๆคนครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ